ข้อที่ 6 นะครับ มีการพูดถึงเยอะนะครับ และมีการเขียนในบทความตรงนี้ค่อนข้าง ต้องให้ความสนใจและก็กังวลเป็นพิเศษนะครับ เวลาผมพูดจะพยายามระมัดระวัง มีคำพูดที่ว่าอย่าใส่ไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียว ความหมายแท้จริงของเขานะครับ ที่มีการพูดถึงก็คือ จะต้องมีการลงทุนด้วยการกระจายความเสี่ยงไปในสินทรัพย์อื่นๆ อย่าลงทุนอะไรด้วยความมั่นใจเกินตัว หรือเกินพิกัดเกินไปหน่อย แต่เพื่อนๆนะครับอาจจะไม่ได้อ่านภาพรวมทั้งหมด หรืออาจจะหลงลืมบางประโยค หรือโดยการตีความที่ผิดพลาด โดยความเป็นจริงแล้วเราควรจะลงทุน ในสินทรัพย์ที่เราศึกษาแล้ว เรารู้แล้ว เราทราบถึงความเสี่ยงและโอกาสแล้ว ถ้าหากคุณสักแต่ว่าจะกระจายอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้รู้ถึงความเสี่ยง หรือโอกาสในการลงทุนในสินทรัพย์นั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นคริปโตเคอเรนซีที่กำลังโด่งดังจนถึงช่วงเวลานี้ ราคาขึ้นเป็น 100% 200 3% 400% 500% 600% อะไรก็ว่ากันไป ท่านอาจจะไม่ทราบถึงความเสี่ยงนั่นคือความเสี่ยง นะครับ หรือแม้แต่เป็นทองคำน้ำมันกองทุนฟิวเจอร์หุ้น แชร์ แล้วก็สินทรัพย์อื่นๆ ค่าเงินบาท Forex TFEX ทั้งหลายทั้งหมดนี้มีทั้งโอกาสและมีทั้งความเสี่ยงรวมกันอยู่ ถ้าหากท่านสนใจศึกษาความรู้ หาความเสี่ยง หาโอกาสของตัวสินทรัพย์นั้นๆ แล้วท่านจะกระจายความเสี่ยงด้วยน้ำหนักการลงทุนที่ท่านรู้สึกว่ารับได้ ยกตัวอย่างเช่นคริปโตเคอเรนซีอยากลงทุนมากเลย เรียนรู้แล้วรู้แล้วว่ามันคืออะไร รู้แล้วความเสี่ยงคืออะไร และยอมรับความเสี่ยงได้ไม่มาก ท่านก็ลงแค่พอประมาณ หรือแค่รับความเสี่ยงได้ นั่นแหละครับคือการกระจายความเสี่ยง หรือคำพูดที่เขาบอกว่าอย่าใส่ไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียว เพราะว่าท่านได้ศึกษาแล้วและกระจายความเสี่ยงแล้ว โดยส่วนตัวของผมเองขออนุญาตแชร์นะครับ ผมไม่ได้ลงทุนในสินทรัพย์ที่เป็นทอง ที่ดิน คริปโตเคอเรนซี เงินฝาก กองทุน ค่าเงิน Forex TFEX ไม่ได้ทำเลยนะครับ ผมลงในหุ้นอย่างเดียว และผมใช้วิธีการลงทุนในหุ้นแบบกระจายความเสี่ยงเหมือนกัน ด้วยน้ำหนักการลงทุน และก็เลือกประเภทของหุ้นตามความเสี่ยงที่รับได้ หุ้นไหนที่ผมดูแล้วว่ามีความเสี่ยงต่ำ ผมก็จะเลือกมาในสัดส่วนที่ผมคิดว่ารับได้อันไหนที่มีความเสี่ยงสูงผมก็จะเลือกในความเสี่ยงที่ผมรับได้ 100% ในเงินทั้งหมดใส่ลงไปในหุ้นแต่มีการจัดสรรและกระจายไปตามจำนวนหุ้นขึ้นอยู่กับความเสี่ยงและโอกาสที่ผมรับได้เป็นสำคัญ นี่ก็คือวิธีการกระจายรูปแบบหนึ่งที่รู้ถึงความเสี่ยงและโอกาส โดยการเข้าไปเรียนรู้มันอย่างแท้จริงไม่ใช่ว่า เดี๋ยวก็ไปลงทุนกองทุนไปลงทุนหุ้นไปคริปโตหรืออะไรก็ไม่รู้ให้มันกระจายกระจายไว้ก่อนแบบนี้ดูเหมือนจะเสี่ยง หรือเป็นการเพิ่มความเสี่ยงโดยไม่รู้ตัว ฝากไว้ให้คิดลองดูครับ
โอเคค่ะ
มาถึงข้อที่ 7 นะครับเพื่อนๆครับ ในตลาดมีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับแล้วก็มีนักลงทุนอีกมากมายเลยแหละครับที่มองหาการจ่ายปันผลตอบแทนหรือที่เรียกสั้นๆว่า yield เอาเยอะไว้ก่อนนะครับอย่างตัวอย่างหัวข้อเนี่ยผมบอกว่าปันผล 29% มีอยู่จริงความหมายของมันก็คือหลายๆท่านเนี่ยมองหาเงินปันผลในระดับที่สูงสูงมากและโคตรจะสูง แต่โดยความเป็นจริงแล้วในการจ่ายปันผลที่สูงขนาดนั้นเนี่ยมันมีอยู่จริงเหรอท่านรู้หรือไม่ว่าในการจ่ายปันผลจริงๆนั้นจะต้องมาจากกระแสเงินสดของตัวบริษัทบริษัทจะต้องมีเงินสดก่อน และเงินสดได้จากไหนก็คือเกิดจากการทำมาค้าขายหรือเกิดจากกำไรที่บริษัทนั้นได้ทำมาซึ่งโดยรายละเอียดเนี่ยลึกมากเพราะโดยปกติแล้วถึงแม้บริษัทมีกำไรในงบบัญชีกำไรขาดทุนแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าบริษัทเก็บเงินได้จริงในรอบบัญชีนั้น และในหลายๆบริษัทอาจจะมีการนำเงินจากส่วนอื่นมาเพื่อจ่ายปันผลให้กับท่าน ก็เป็นได้ ฉะนั้นในการจ่ายปันผลในระดับที่สูงมากๆอย่างน้อยท่านควรจะรู้ว่า ปีนั้น หรือในรอบถัดไปบริษัทมีโอกาสจ่ายปันผลได้แบบนั้นจริงหรือไม่ ถ้าหากเราไปดูที่ตารางของ set.or.th นะครับจะเป็นการจ่ายปันผลโดยเทียบกับการปันผลในอดีต กับราคาปัจจุบันเทียบกันปันผลมันอาจจะดูสูงมากเป็นพิเศษจากกำไรที่ดีเป็นพิเศษหรือมติกรรมการของบริษัทที่โอเคละปีนี้ขอจ่ายให้มากหน่อยเพื่อให้ผู้ถือหุ้นเนี่ยดีใจเพื่อให้ผู้ถือหุ้นเนี่ยสุขใจ เหตุผลต่างๆนานาไม่รู้แหละแต่สุดท้ายของจริงก็คือบริษัทมีเงินสดมีกำไรที่เพิ่มขึ้นในปีนั้นหรือไม่พอที่จะจ่ายเท่ากับของเดิมที่เคยจ่ายไว้ไหมเพราะข้อมูลเป็นข้อมูลในอดีต สิ่งที่ท่านควรจะทำก็คืออย่างน้อยต้องคำนวณไปในอนาคตอันใกล้ๆ3เดือน6เดือนข้างหน้า ว่าบริษัทสามารถจ่ายได้กี่เปอร์เซ็นต์คิดเป็นยิวกี่เปอร์เซ็นต์ระวังโดนหลอกนะครับ ตายมาหลายศพแล้ว
เชียบ
ไม่ขายไม่ขาดทุน คำพูดนี้ได้ยินกันบ่อยแต่ผมว่าคนที่พูดคำนี้บ่อยๆเหมือนเป็นการพูดแบบติดตลกแต่เป็นตลกร้ายเพราะว่า ก็ไม่รู้จะทำยังไงกับสิ่งที่เกิดขึ้นทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นถ้าหากท่านติดหุ้นอยู่นานแล้วไม่ได้ขายเรื่องจริงก็คือท่านไม่ขาดทุนแต่ระหว่างทางผมอยากให้ลองพิจารณาว่า มันมีโอกาสที่จะกลับมาได้ไหมหลักคิดง่ายๆนะครับก็คือถึงแม้ราคาหุ้นจะมีการปรับตัวลดลงมาแต่ธุรกิจล่ะ เจอประเด็นหรือเจอปัจจัยที่เป็นชั่วคราว หรือระยะยาว ถ้าประเด็นของบริษัทที่เป็นการลดลงของกำไรชั่วคราวส่งผลให้ราคาหุ้นลดลงชั่วคราว ชั่วคราวของผมเนี่ยอาจจะหมายถึง1ปี2ปี3ปีก็ได้นะ แต่ว่าในระยะประมาณ1ปี2ปี3ปีถ้าบริบทของสิ่งที่เกิดขึ้นและกระทบบริษัทท่านเข้าใจและชัดเจนกับมันเนี่ย การถือทน การอยู่กับมันไม่ขายไม่ขาดทุนไม่เป็นไรถือไปถือเท่าไหร่นานเท่าไหร่ก็ถือไปแต่สิ่งหนึ่งที่ท่านต้องตรวจสอบก็คือหลังจากถือไปแล้วเนี่ย มันมีสัญญาณไหม ผู้บริหารเคยคิดไหมว่าจะทำอะไรให้มันดีกว่าเดิม คิดไหมว่าจะมีการพัฒนาอะไรให้มัน ปิดความเสี่ยงและสร้างโอกาสใหม่ให้กับตัวบริษัท ถ้ามันไม่มีอะไรเลยถึงแม้บรรยากาศในตลาดหรือเศรษฐกิจจะดีขึ้นแล้วแต่บริษัทไม่ได้ดีขึ้นเลยเนี่ย โอกาสที่ท่านจะถือไม่ขายไม่ขาดทุนไม่กำไร และอยู่กับมันไปตลอดชีวิตแบบนั้น ผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องที่ดี การตัดสินใจครั้งสุดท้ายก็คือการคัดเพื่อเปลี่ยนตัว แต่ท้ายที่สุดจริงๆนะครับถ้าท่านเลือกหุ้นที่ดีมีปันผลมันจะขึ้นลงตามภาวะเศรษฐกิจ กลับมาได้แน่นอนและระหว่างทางเขาจะมีการจ่ายปันผลให้ท่านมาตลอดด้วย พอสุดท้ายแล้วมันอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้ ผมมีหุ้นอยู่ตัวหนึ่งถือมา3ปี จากติดลบ 40% จนตอนนี้บวกขึ้นมา 30% และระหว่างทางจ่ายปันผลมาตลอดปีละ 5% 3 ปีเนี่ยติดอยู่นะครับ ปันผล 5% รวมแล้วก็ 15% กับตอนนี้ กลับมาบวก 30% 30% บวกกับปันผลอีก 5% ต่อปี อยู่บนความเข้าใจในบริบทว่ามันกลับมาได้ไหม ถ้าถือแล้วเนี่ยมันดูแล้วทรงบริษัทไม่น่าจะทำอะไรใหม่ไม่น่าจะกลับมาได้ไม่ได้มีสินทรัพย์ที่จะไปตามลักษณะของเศรษฐกิจโลก ผมคิดว่านะ คัด น่าจะเป็นทางออกที่ดีกว่า มาถึงข้อที่ 9 นะครับ เรื่องนี้มีคนที่คิดมีคนที่พูดผมเชื่อว่าหลักวิธีคิดหรือการนำเสนอหรือการตั้งคำถามเนี่ยไม่ได้ตรงประเด็นมากสักเท่าไหร่ทำให้ตัวผมเองเวลาเจอคำถามแบบนี้ผมตอบไม่ได้ แล้วผมก็มองไปในส่วนลึกอีกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเขาเข้าใจจริงหรือไม่ว่าหุ้นที่ดีจริงๆเนี่ยมันคืออะไร วันนี้ผมคุยให้ฟังนะครับหุ้นหลักๆเนี่ยมันจะมีอยู่มาสัก3ประเภทใหญ่ๆก็คือประเภทแรกก็คือหุ้นที่จ่ายปันผล ส่วนจะดีหรือไม่ดีเนี่ยมันไม่มีมันมีแต่ว่าได้เท่าไหร่ปันผลกี่เปอร์เซ็นต์ตามที่เราต้องการ นั่นแหละมันควรจะเป็นคำถามหรือเป็นสิ่งที่ท่านตั้งเงื่อนไขเอาไว้ว่าอยากได้เท่าไหร่ท่านก็หาอันนั้นจบหาง่ายเลยไหม หรือ อีกประเภทหนึ่งก็คือหุ้นที่เติบโต เติบโตอย่างไรเติบโตเท่าไหร่เติบโตปีละกี่เปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นไอ้คำว่าดีหรือคำว่าเติบโตดีปันผลดีเนี่ยมันต้องลงรายละเอียด มันต้องสกัดออกมาให้ได้ว่ามันดีอย่างไร ฉะนั้นคำว่าอย่างไรเนี่ยเป็นเงื่อนไขที่ท่านจะต้องตั้งมาในสมมติฐานว่าอยากได้อะไร ไม่งั้นเนี่ยในชีวิตการลงทุนของท่านเนี่ยมันจะบิดเบี้ยว ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรหาสิ่งที่ท่านต้องการไม่เจอ ควรจะกำหนดเงื่อนไขอย่างเช่นปันผลกี่เปอร์เซ็นต์เติบโตปีละกี่เปอร์เซ็นต์ต่อเนื่องก็ว่ากันไป หรือในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับหุ้นที่ท่านจะซื้อเพื่อเก็งกำไร ฉะนั้นจะเก็งกำไรท่านก็ต้องรู้ว่า upside มันเยอะ upside มันน้อยเวลาซื้อก็จะได้มีส่วนต่างความปลอดภัยเยอะๆ downside ต่ำ upside สูง จะรู้ได้อย่างไรท่านก็ต้องเรียนรู้ต้องคำนวณเป็นต้องประเมินมูลค่าได้ หรือถ้าจะพูดในเชิงของทางเทคนิคท่านก็ต้องมีหลักการของท่านในรูปแบบอื่นๆก็ว่ากันไป ฉะนั้นในการที่จะรู้ว่าอะไรดีหรือไม่ดีมันไม่พอ สิ่งที่ต้องเพิ่มเติมก็คือดี อย่างไร มาถึงข้อที่10นะครับเพื่อนๆครับ อ่านงบเป็นดูงบได้น่าจะกำไรดี เรื่องนี้ไม่ปฏิเสธครับเป็นเรื่องจริง เป็นส่วนช่วยให้เราสามารถเข้าใจและทราบถึงข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงได้ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่โดยท้ายที่สุด พอเวลาตลาดมีปัญหาราคาลง เรามักจะไม่สามารถเชื่อในข้อมูลที่เราวิเคราะห์มาอย่างดีแล้วเราดูมาอย่างดีแล้วว่าอันเนี้ยเป็นข้อมูลงบการเงินที่ใช้ได้ very good ดูดีไปในอนาคตได้พื้นฐานแน่นทุกอย่างดีหมดแต่ ทำไมราคาหุ้นมันลงจังเลยซึ่งนี่แหละครับมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกหมกมุ่นครุ่นคิดและอยู่ในความวิตกกังวลหรือที่เรียกว่าวิตกจริตในเรื่องของการซื้อแล้วทำไมมันไม่ขึ้นซื้อแล้วทำไมมันไม่ไปซื้อแล้วทำไมมันลงอย่างเดียว สิ่งสำคัญที่มากกว่าการดูงบการเงินก็คือเรื่องของจิตวิทยาการลงทุนเรื่องนี้สำคัญมากและ เป้าหมายของมันก็คือการที่ท่านจะสามารถถือหุ้นนั้นได้อย่างสบายใจและกล้าซื้อในวันที่ราคาหุ้นลงหนักๆสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของข้อมูลถ้าท่านมีข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงและวิเคราะห์แปลความหมายมันอย่างตรงไปตรงมาและถูกต้อง ไม่ได้มีเรื่องของ การ ให้ใจหรือการตกหลุมรักมันมากจนเกินไปมองทุกอย่างเป็นข้อมูล ข้อมูลนั่นแหละครับจะเป็นข้อมูลที่สำคัญในการที่จะสามารถอยู่กับมันได้ซื้อเพิ่มได้ และก็กล้าในวันที่คนอื่นกลัว และท่านจะกลัวในวันที่คนอื่นกล้างบการเงินก็สำคัญ แต่ไม่ได้มากเท่ากับเรื่องจิตวิทยาการลงทุนครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ10ข้อที่นักลงทุนส่วนใหญ่เข้าใจผิด หรืออาจจะไม่ได้ผิดแค่คลาดเคลื่อน ผมได้มีการอธิบายพูดถึงไป10ข้อนั้นไปทั้งหมดแล้วนะครับและข้อสุดท้ายเนี่ยรู้สึกเหมือนจะเป็นข้อที่สำคัญที่สุดโดยเฉพาะเรื่องจิตวิทยาการลงทุน ไม่อย่างนั้นท่านจะไม่สามารถอยู่ในตลาดได้เป็น10 ปี ใครที่อยู่ตลาดมานานแล้วแล้วยังไม่ได้ประสบความสำเร็จ อาจจะมาตกม้าตายที่ข้อ10นี้ก็ได้ลองพิจารณาดูแล้วกันคิดเห็นอย่างไรใน10ข้อนี้พิมพ์คอมเมนต์ไว้ให้ผมอ่านหน่อยนะครับให้ผมได้ตอบได้ผมอธิบายเพิ่มเติมหากมีข้อสงสัยใดๆลองทิ้งไว้ให้ผมอ่านดูและอย่าลืมนะครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยขอบพระคุณมากครับ